สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13กุมภาพันธ์2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปประมาณ1เดือนเศษๆนะครับมีการกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งของโควิด -19 นะครับทำให้กิจกรรมการจัดการแข่งขันมวยถูกระงับไปนะครับหลังจากนั้นนะครับสถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้นคลี่คลายลงนะครับรัฐบาลมีการประกาศปลดล็อกนะครับทำให้มวยกลับมาทำการแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นไฟแรกนะครับของศึกเจ้ามวยไทยนะครับที่กลับมาถ่ายทอดสดนะครับในรอบ1เดือนเศษๆนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขที่สบคกำหนดนะครับนั่นก็คือการจัดในระบบปิดไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้าไปรับชมในสนามได้นะครับฉะนั้นแฟนมวยก็รับชมได้เพียงช่องทางเดียวนั่นก็คือทีวีที่หน้าจอที่บ้านของท่านเท่านั้นเองนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือการนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3นะครับศึกเจ้ามวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบท279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลอง add ไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่ add ไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับในนั้นก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยมากมายเลยนะครับมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนรวมไปถึงกระแสเรทในแต่ละวันนะครับเรียกได้ว่าข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยนะครับมีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13กุมภาพันธ์2564นะครับผลงานการประกบคู่มวยสัปดาห์นี้ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานศึกเจ้ามวยไทยนะครับประกบไว้ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าติดตามเลยนะครับหลังจากที่กลับมาไฟแรกในรอบ1เดือนเศษๆนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึง3คู่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นช่วงโค้งสุดท้ายช่วงสำคัญทั้ง3คู่เลยนะครับมาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับรอบตัดเชือกคนชนะก็จะเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปรอชิงอันดับ3นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือหยกพันล้านนะครับแจ็คซีฟู้ดพระราม3หรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเจริญชัยเจพวรุปสมุยนะครับหรือว่ายอดแสนจอนพรัตน์พิกัด122ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงหยกพันล้านนี่18 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีเสี่ยแจ็คนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับในไล่แขนล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับบูสู้ดุดันศอกสวนอันตรายนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านก็มีชนะน็อกยก4นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับไฟแรก3ไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงหยกพันล้านนะครับมีแพ้คะแนนคอปเตอร์ TBM ยิมที่ธนกรสเตเดียมนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่มวยรอบแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่8นะครับชนะน็อกยก4เพชรภูเมงเจี๊ยบรามอินทาที่ช่อง7ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเป็นเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่ชนะไป2แล้วก็แพ้เพียงแค่1นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญชัยนี่29 ปีนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายโยธาลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีบังหนุ่ยโยธาลักษณ์มวยไทยเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเจ๊กบนะครับณัฐวรรณเอียดศรีศิรดานะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับชื่อเก่าก็คือเจ้ายอดแสนจอนพรัตน์นะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับมีตีนซ้ายหน้าออกได้แรงนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบขวางแทงศอกส่วนอันตรายนะครับต้องบอกว่ากลับมาในภาคนี้นะครับจากที่ชื่อเดิมก็คือเจ้ายอดแสนจอนพรัตน์นะครับกลับมาเปลี่ยนชื่อเป็นเจริญชัยเจพาวรุปสมุยนี่ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นชนะรวดเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจริญชัยนะครับก็มี ชนะน็อกยก4ปังปอนหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นในชกเข้าสู่มวยรอบนะครับชนะน็อกยก3กุหลาบเพชรแดงพนมดงรักที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรทรงพลสิทธิ์พนมทองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดมากๆเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้คนชนะจะเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปรอชิงอันดับ3นะครับมาดูว่าฝ่ายแดงนี้จะได้เรื่องความสด ของร่างกายนะครับหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่าแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะได้เรื่องกระดูกมวยประสบการณ์มวยเบอร์มวยนะครับเพราะว่าชกมานานเก๋ากระดูกดีเลยนะครับวัย29 ปีแล้วนะครับวันนี้มาดูกันว่าสดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับคู่นี้ผมก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านดูว่าปลายๆนะครับหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่าผมมองว่าเดินบทเดินเบียดเดินบี้ติดๆนะครับก็ต้องบทให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเจริญชัยยุบให้ได้นะครับเพราะว่าด้วยวัย 29 ไปปลายแล้วนะครับเกือบจะ30แล้วโดนบทโดนเบียดเดินจี้หนักๆนี้โอกาสที่จะยุบก็เป็นไปได้นะครับถ้ายุบนี้น่าจะเข้าทางทางด้านหยดพันล้านทันทีนะครับเพราะว่าหนุ่มกว่าสดกว่าน่าจะอาศัยพลัง หนุ่มของตัวเองนะครับเดินบทเดินเบียดเพื่อที่จะทำให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจริญชัยยุบให้ได้นะครับถ้ายุบเมื่อไหร่ก็เข้าทางทันทีนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ความสดความห้าวของร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระราม3น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเจริญชัยเจพาวรูปสมุยนะครับได้สำเร็จพร้อมกับเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระราม3ส่วนคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับคู่นี้คนชนะนะครับก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับบัวเขียวปอเปาอินทันทีนะครับเพราะว่าสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับบัวเขียวนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศและได้แล้วนะครับคู่นี้ถ้าคนชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านบัวเขียวปอเปาอินทันทีส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับ3กับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเดชฝั่งโขงจอห์น AMA หรือว่าศิริลักษณ์มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับพิกัดก็คือ135ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเดชฝั่งโขงนะครับ24 ปีนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับโดยมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยอาวุธหลากหลายเปิดเกมนะครับหนักแรงเตะขวาต่อยขวานะครับมันหนักศอกคมนะครับในล็อกลัดมัดตีศอกสวนอันตรายนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเดชฝั่งโขงนะครับชนะคะแนนบัวเขียวปอเปาอินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะน็อกยก4นะครับยกชัยยกขาวแสนชัยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4ศิลาทองโคโลราโดไลท์สปอร์ตที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟแล้วก็ที่สำคัญเป็นการน็อกเอาท์ถึง2ไฟด้วยนะครับหนักแรงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยสจเปียกอุทัย 20 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเปียกอุทัยนะครับโดยมีสจเปียกอุทัยประภาวิสบุตรสวัสดีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยนี่เป็นมวยเพศซ้ายหนักแรงเหมือนกันนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดหนักศอกคมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับในมี ไล่แขนศอกสวนอันตรายนะครับเป็นน้องชายแท้ๆของเจ้ากุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับเจ้าสายอุกาบาตนะครับแล้วก็สไตล์การชกนี่ต้องบอกว่าถอดแบบจากพี่ชายมาเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกหนักแรงนะครับต้องบอกว่าคู่นี้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีนะครับชนะน็อกยก2เพชรดำชอโคยูฮาอีซูซุที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยก2ซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังครับชนะ2แล้วก็แพ้1แล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึง2ไฟด้วยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่ใครโดนใครก่อนนี่โอกาสลงเปลนี่เป็นไปได้สูงเลยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็ เป็นมวยประเภทเป็นมวยถนัดขวานะครับหนักแรงไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยนี่เป็นมวยซ้ายหนักแรงทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าต้นๆนี่ถือว่าอันตรายทั้งคู่เลยนะครับอย่ากระพริบตาเลยนะครับคู่นี้ใครโดนใครก่อนโอกาสลงเปนี่เป็นไปได้สูงเลยนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่มีการหลับหล่นนับน็อกเกิดขึ้นนะครับผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชฝั่งโขงจอน AMA ดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นผมมองว่า วงในมีเยอะกว่านะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยนี่ประเภทหนักแรงหมัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดหนักศอกคมแต่ว่าวงในนี่มีน้อยไปหน่อยนะครับผมมองว่าทางด้านเดชฝั่งโขงนี่วงในมีเยอะกว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นผมมองว่าฝ่ายแดงนะครับเดชฝั่งโขงจอน AMA น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้เพราะดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านไทยสจเปียกอุทัยพร้อมกับเข้าไปชิงชนะเลิศกับบัวเขียวปอเปาอินได้สำเร็จนะครับในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชฝั่งโขงจอน AMA ส่วนคู่ที่3นะครับก็ยังเป็นมวยรอบอีก1คู่นะครับแล้วก็เป็นคู่เอกด้วยนะครับโดยที่เป็นมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่31นะครับนัดที่3ของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับหรือว่าเพชร40,000ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับธงชัย TBM ยิมนะครับพิกัดก็คือ138ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนะครับ17 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับโดยมีนายหัววิทยาเพชร40,000นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีเสี่ยเจ๋งวอจักรวุฒินะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเพศสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับในไล่แขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายเลยนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนะครับชนะคะแนน ET ทีเด็ด99ที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่มวยรอบนะครับแพ้คะแนนให้กับยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยก5ไตรเทพปอเตลกุลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยนี่20 ปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับโดยมีเสี่ยตั้มกีรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเป็นมวยขวาประเภทสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเหมือนกันนะครับในไล่แขนกดแขนขวางแทงแรงเลยนะครับศอกสวนอันตรายประเภทสูงยาวทั้งคู่นะครับ โดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรธงชัยนะครับก็มีแพ้คะแนนยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่มวยรอบนะครับชนะน็อกยก4ไตรเทพปอเตลกุลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดชนะคะแนนยอด IQ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับของทั้งคู่นะครับ มาดูกันที่คะแนนในรอบนี้ก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนี่ชกไป2ครั้งนะครับ ชนะ 1 แล้วก็แพ้1นะครับชนะน็อกนะครับแล้วก็มี3คะแนนนะครับเพราะว่ามีแต้มบวกจากการน็อกนะครับชนะคะแนนนี่มี2ชนะคะแนนนี่ได้2แต้มนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนี่เป็นการน็อกเอาท์ก็เลยได้แต้มบวกอีก1แต้มนะครับเลยมีอยู่3แต้มชก2ครั้งมีอยู่3คะแนนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรธงชัยนี่ชก2ครั้งชนะทั้ง2ครั้งนะครับแล้วก็ชนะน็อก1ครั้งแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้แตกอีก1ครั้งนะครับก็เลยทำให้มีแต้มบวกเพิ่มเป็นมาอีก2แต้มนะครับทำให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยนี่มีอยู่6คะแนนเรียกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่โอกาสเข้ารอบต่อไปรอบ4คนสุดท้ายนี่ค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับสำหรับทางด้านเพชรธงชัยนี่เข้ารอบ4คนสุดท้ายในมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่31นี่ค่อนข้างจะ 100% นะครับแต่ทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสนี่มีอยู่แค่3คะแนนนะครับถ้าอยากจะเข้ารอบ4คนสุดท้ายในมวยรอบครั้งนี้ต้องชนะสถานเดียวนะครับแพ้ไม่ได้นะครับแพ้ไม่ได้ทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสฉะนั้นความมุ่งมั่นความตั้งใจผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงเฮอร์คิวลิสดูจะ มีภาษีกว่านะครับมีความมุ่งมั่นเยอะกว่านะครับสถานการณ์บีบบังคับให้ชนะสถานเดียวแพ้ไม่ได้นะครับความมุ่งมั่นดูเยอะกว่าผิดกับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธงชัยนี่ เหมือนกับว่าลอยลำเข้ารอบไปค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับฉะนั้นความมุ่งมั่นอาจจะดูไม่เต็มร้อยนะครับเรื่องเรี่ยวแรงพละกำลังก็อาจจะ เก็บไว้ฟิตซ้อมในรอบหน้า ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าความมุ่งมั่นไม่เต็มร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวเองดูว่าน่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์ชกแบบสบายๆนะครับไม่กดดันอะไรมากนักนะครับผมมองว่าความมุ่งมั่นของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมีน้อยกว่านะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒินะครับสถานการณ์บีบบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวนะครับแพ้ไม่ได้กดดันมากๆเลยนะครับวันนี้ความมุ่งมั่นดูมีเยอะกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรธงชัย TBM ยิมไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือแดนพิชิตนะครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้าเงินพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิมนะครับ หรือว่าไอ้เจ้าตะวันเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลอรี่นะครับพิกัด122 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงแดนพิชิตนี่21 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสกแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยเพศจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักแทงนะครับในมีไล่แขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงแดนพิชิตก็มีแพ้คะแนนเพชรสงวนเอราวัณที่ช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีเสมอยอดดวงใจทีเด็ด99ที่ธนกรสเตเดียมนะครับโดยที่ ก่อนหน้านั้นก็มีชนะคะแนนเพชรลำพูนแดงขาวทรายที่ราชดำเนินด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้3รสชาติเลยนะครับแพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสมานนะครับ21 ปีจากจังหวัดสตูลนะครับที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับโดยมีเสี่ยตั้มเกียรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับ เป็นมวยขวานะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันอีกหนึ่งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน สมานชัยนี่เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีมีตีนซ้ายหน้าออกได้แรงนะครับเตะนำปั้มตามนะครับในไล่แขนล็อกรัดมัดตีของโหนโยนตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มหลังๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยนี่ต้องบอกว่าสดจากขั้วเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะน็อกยก3นะครับแก่นศักดิ์สอเทียนโพนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนคัมพีเทวดานะครับสิทธิกุลที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนะครับชนะน็อกยก3หยกชัยหยกขาวแสนชัยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่ สดมากๆนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ ฟอร์มนี่ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มนะครับเพราะว่าช่วงนี้ร่างกายดี3ฟอร์มหลังชนะรวดเลยนะครับแต่ว่าเรื่องชื่อมวยเบอร์มวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับชกมาก่อนนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆต้องบอกว่า มีทั้งแพ้มีชนะแล้วก็มีเสมอนะครับดูว่าฟอร์มเป็นรองนะครับดูว่าร่างกายน่าจะเป็นรองแต่ว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับทางด้านฝ่ายแดงแดนพิชิตดูว่าได้เปรียบนะครับวันนี้นะครับบทเบียดไปแล้วต้นๆอาจจะดูทางด้านฝ่ายแดงแดนพิชิตดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือวงนอกจัดจ้านเลยนะครับอาวุธรวดเร็วนะครับ3ยกนี้ท้าทั่วไทยเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเปิดเกมอาวุธเร็วนะครับวงนอกผมมองว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับแต่ว่าปลายๆนะครับผมมองว่าถ้าทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมานชัยบทเบียดไปเรื่อยๆบทเบียดเยอะๆนะครับดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมานชัยช่วงนี้สดมากๆนะครับดูได้เปรียบร่างกายดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูเป็นรองปลายๆบทเบียดไปเรื่อยๆโอกาสที่จะพลิกกลับมาเอาชนะคะแนนไปได้ก็เป็นไปได้สูงนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิมนะครับมองดูว่าช่วงนี้ร่างกายดีนะครับสดมากๆเลยนะครับบทเบียดไปเรื่อยๆปลายๆผมมองว่าน่าจะพลิกเฉือนแซงเอาชนะคะแนนทางด้านแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมไปได้แบบสนุกนะครับคุณนี่มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิม สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13กุมภาพันธ์2564นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ครั้งนี้เราต้องผ่านไปได้ด้วยกันนะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำกับพี่น้องแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างหรือว่า social distancing นะครับทำ3อย่างนี้ผมมองว่าน่าจะผ่าน ช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะครับ เราจะต้องผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยกันนะครับขอให้ รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับสำหรับพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ